โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง JK Gamer และเพื่อนผมนิวเคลียร์ใครเนี่ยไอ้ซัก
เฮ้ย
และเพื่อนผมนิวเคลียร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในแบบ Toilet Tower Defense นะครับ โอ้โห น่าตกใจมาก <laughs> อันนี้ แบบ Toilet Tower Defense ก็อัปเดตโหมด Endless หรือโหมด Infinite มานั่นเองนะครับ ใครเทรดที่อะไรเยอะแยะเนี่ย โอเคนะครับ วันนี้ก็แล้วก็มี UGC สำหรับคนที่มาถึง 40 wave ด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมก็ไปถึง 40 wave แล้ว แต่ว่าผมเผลอกดทับล็อบบี้มาแล้วมันไม่ save ให้ผมก็เลยรู้สึก so sad มากเลยนะ <laughs> วันนี้จะมารีวิวโหมด Endless แล้วก็ มารีวิวอัปเกรด Titan Cameraman remodel ใหม่นะครับ โอ้โหปรบมือ <laughs> ไปกันเลยดีกว่า เอาเทรดอะไรนักหนาเนี่ย อ๋อ นี่มันดามใหม่นะครับ เราต้องปกป้อง camera cam นะครับ มีปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็วาง Turkey Speakerman เป็นตัวต้นเกมไปก่อนนะครับ เราก็จะต้นเกมกันไปเลยนะครับสำหรับคนที่อยากรู้วิธีต้นเกมก็นี่เลยครับ นี่ วาง Turkey ไปก่อนนะครับ อันนี้คือสูตรแบบเล่น2คนนะครับ เพราะบางทีเราเล่นคนเดียวใช่ไหมล่ะเราก็บางทีเขาเวลาเขาสอนกันอะเขาจะสอนแค่เวลาเล่นคนเดียวไง คนเดียวจะต้องวางอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ แต่ผมสอน2คนเลย <laughs> เราวางสมมติว่าผมอะจะเป็นคนที่วาง Turkey นะ Turkey อะก็วางไปเลยครับต้นเกมแล้วก็รออัพ1ขั้นนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนวางตังไปเรื่อยๆเลยครับ วางไปเรื่อยๆอัพไปเรื่อยๆเลยให้เพื่อนอัพ ไปเรื่อยๆนะครับ แบบตัวนี้1 1 1ต่อไปก็อัพ2 2 2คืออัพไล่เรียงกันไปนะครับ ไม่ต้องอัพทีละตัว ส่วนฝั่งเราก็วางมีหน้าที่วาง Turkey Speakerman แล้วก็อัพไป1ขั้นนะครับ ความจริงอ่ะอัพให้อัพ Turkey Speakerman ความจริงให้อัพ Turkey Speakerman ไป ให้ตันไปเลยนะครับ2ตัว
เดี๋ยวขอถามหน่อยสูตรนี้ด้นสดใช่ไหม
ไม่ก็ทำมา3รอบป่ะ
ไอตอนอธิบายนี่ด้นสดใช่ไหม
แล้วพอเพื่อนพอมีเงินสักประมาณ 2,000 อะไรอย่างนี้ก็ให้เพื่อนวางตัวกลางเกมนะครับ ไอ้เพื่อนผมอะมันมีเชฟไงก็เป็นตัวกลางเกมได้ แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นก็ เอาพวกHunter Cameraman หรือ ดีเจห
นะ Hunter Cameraman
รือ อะไรเดียหรือไอพวกตัว legend ที่มันเป็นของอีเวนต์นะครับ หรือว่า Mech Cameraman Laser Cameraman อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แทนเชฟของเพื่อนผม พอเชฟมันหายอะ ถ้าเรายังไหวอยู่ก็ให้เพื่อนให้เพื่อนนั่งอัพ ตัวฟาร์มไปจนถึง wave ที่ ใจเอ็นกาเซ็ตมานะครับเอ้ยลากาเซ็ตมานะครับ
รักโอ้โหไอเอ็นมาไงวะเนี่ย
พอลากาเซ็ตมาแล้วให้เพื่อนวางตัวกลางเกมได้เลยนะครับแต่ตอนนี้เราก็ เอ้ยลืมบอกพออัพขั้น600 บาทเสร็จปุ๊บให้ไปวางตัวฟาร์มเงินเลยนะครับ
อืม
เนี่ยพอเจอกี้สเปกเกอร์แมนเลี้ยวสาบปุ๊บเราก็อัพแล้วก็วางตัวฟาร์มเงินเลย โอ้ยเชี่ย
ASMR
แล้วพอเราวางซานต้าเราก็อัพไปต่อเรื่อยๆเลยครับจน แล้วพอจะทุยลากกาเสร็จมาก็ให้เพื่อนมาตัวกลางเกมครับเราก็นั่งอัพ ไอ้นี่อัพอะไรวะตัวฟาร์ม มาละ แล้วเราเดี๋ยวก็ให้เพื่อนเราไปวางตัวกลางเกมเลยครับ แล้วก็ให้เพื่อนอัพถ้าเป็นตัวอื่นอะที่ไม่ใช่ทีวีอะอัพให้ตันนะครับน่าจะต้องอัพให้ตันแต่ว่าถ้าเป็นเชฟแบบมันอัพแพงไงก็อัพแค่ขั้นนี้หรืออัพไปขั้นหนึ่งก็พอนะครับ
เอาง่ายๆคือถ้าสตันได้ก็พอ
stun หรือ slow ได้นะครับแนะนำเป็น mech ก็ได้ mech น่าจะดีแหละ
เออไม่ใช่สตันนี่สโลเอย
mech ครับดี
ข้าวคาปากเยอะ
แล้วพอเราอัพซานต้าทีวีแมนถึงเวล3ทุกตัวแล้วนะครับแล้วก็ไปอัพ เทอร์กี้สเปกเกอร์แมนให้ตัน2ตัวนะครับ อันนี้เป็นสูตรผ่าน UGC นะ ไม่ได้สูตรให้ไปไกลที่สุดนะแต่ว่าสูตรที่ไปไกลที่สุดก็ประมาณนี้แหละเพราะว่ามันก็คือสูตรเดียวกันอะ <laughs> ต้นเกมอะ ใครอยากจะไปเว็บไกลๆหรือใครอยากจะเอา UGC ก็เอาสูตรนี้ได้นะ เพราะเทอร์กี้สเปกเกอร์แมนทุกคนน่าจะ ถึงไม่มีก็น่าจะหาได้นะครับ แต่เราอะต้องเอาเทอร์กี้กับหมอมาด้วยนะครับก็ แล้วเนี่ยเอาเทอร์กี้มา2ตัวอัพตันเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็วางหมอ นี่วางหมออัพให้เป็นเวล3นะครับ อัพหมอให้เป็นเวล3อ่ะแล้วพออัพ medic เป็นเวล3ต่อเราก็ไปอัพตัวฟาร์มเลยครับ ถ้าตอนนี้ตัวกลางเกมคุณไม่ดีพอก็น่าจะต้องวางพวกระดับไททันแล้วนะ เอาเป็นอะไรก็ได้ครับไททันที่คุณมีอยู่ครับ Sinister อัปเกรดนะ Cameraman แนะนำเป็นระดับ Mythic ทั้งหมดนะครับ ไม่แนะนำเป็นระดับ Legend เลย ต้องวางตัว Mythic ที่เป็นที่อยู่ในระดับไททัน แต่ขอยกเว้นอัปเกรดแทน Cinema เอ้ยขอยกเว้น Cinema Man นะครับ แล้วก็ อัปเกรดแทน Speakerman นะครับสองตัวนี้ไม่น่าจะเหมาะสำหรับการ late game นะครับ
ง่ายๆคือเองจะให้วางแต่ด้านคาเมล่า
ไม่ตัวอื่นก็ได้ ถ้าพีเซแมนก็ได้ หรือ Sinister ก็ได้ อัปเกรดทาง Cameraman ก็ได้ อัปเกรดทาง Speakerman ผมไม่รู้ว่ามันได้เปล่านะ ถ้า Speakerman ได้จริงๆก็น่าจะต้องวางหลายๆตัว แล้วก็ต้องวางให้ถูกที่นะ แต่เนี้ยคือผมเอาอัปเกรดให้ Cameraman กับ Sinister ของเพื่อนมานะครับ โอเค
ตามใช้เพิ่มดีกว่า
ก็ โหถ้าใครมีเชฟนี่ก็ทำตามสูตรได้เป๊ะๆแล้วเนี่ย เราอัพซานต้าทีวีแมนไปจนตันนะครับ จนตัน3ตัว เพราะว่าตอนเนี้ยเพื่อนจะมีฟาร์มตัน3ตัวแล้วนะครับ ก็แล้วเดี๋ยวก็ให้เพื่อนวางตัวไททัน เราวางอัพฟาร์มให้ตันเลยนะครับ
ถ้าจริงๆอะตอนที่อีเวนต์เชฟมาจริงๆมันไม่ได้หายากนะ ไม่รู้เลยตาคนอื่นอะแต่ว่า
ใช่
เราสุ่มครั้งเดียวได้ไง
สำหรับเรามันไม่ได้หายาก แต่ว่า ผมช่วงนั้นผมไม่ได้ติดไง <laughs> ช่วงนั้นผมติดแหละ แต่ว่าผมไปฟาร์มเงินมากกว่าเล่นอีเวนต์
เราก็ไม่รู้อะไรเท่าไหร่เพราะว่า ไม่รู้ว่ามันหายากมากไหมสำหรับคนอื่นนะไม่รู้ว่าแต่สำหรับเราคือมันไม่ได้ยากมาก
เนี่ยพอเพื่อนวางตัวกลางเกมอัพตันอะไรเรียบร้อยคงที่แล้วนะครับ รวมถึงเราก็วางเทอร์กี้สเปกเกอร์แมน2ตัวอัพตัน แล้วก็ Medic เวล3แล้วนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนวางไททันตัว late game ด้วยเลยนะครับ แล้วเราก็อัพตัวฟาร์มเงินให้ตัน ถ้าสมมติว่าไททันโดน stun หรือตัวกลางเกม เช่น Mech หรือเชฟหรืออะไรพวกเนี้ยโดนตันนะครับ คุณก็ต้องอัพหมอเป็น เวล4นะครับ
ฝั่งนู้น stun ได้ฝั่งเราได้แค่ slow
เดี๋ยวอนาคตก็มีตัว stun stun toilet มาได้แน่นอนครับ รับประกัน ไม่ 100% เพราะไม่ใช่ผู้สร้าง โอเค พอตัวฟาร์มของเราตัน3ตัวแล้วก็ ขายหมอ วางตรงนี้ วางตรงนี้ประมาณนี้ อัพไปตัน เพราะว่าสายที่ผมเล่นตอนนี้คือน่าจะเป็นสาย sup มากกว่าสายตีแล้วสาย sup ช่วงแรกสายตีช่วงหลัง พออัพ medic ตรงนี้แล้วเราก็ วางอัปเกรดแทน cameraman ตรงนี้ ให้มันเข้าวงหมอครับ สักวันนี้ แล้วก็อัปเกรดให้ cameraman ให้ตันเลย 6,000 เฮ้ยโทษ ลืมรีวิวอัปเกรดนะครับแมนขั้น <coughs> ชิบหายละ แป๊บนึง โอเคนะครับขั้นแรกมานะครับจะ damage อยู่ที่300ระยะอยู่ที่20 cooldown อยู่ที่ 0.25 นะครับจะเป็นการปล่อยเลเซอร์จากตานะครับ เวลที่2จะเพิ่ม damage มา200เป็น500แล้วแลนก็จะเป็น30 cooldown 0.2 เหมือนเดิมนะครับเพิ่มกล้องมาเพิ่ม แกนกลางมาเพิ่ม jetpack มาเอาขั้นต่อไปบวก damage 300บวกแลน10โอ้ชิต กลายเป็น damage 800แลน40 cooldown 0.2 นะครับ เพิ่มกล้
ไม่บอกไปเลยไม่บอกไปเลยว่าระยะ
องมาตรง คอ แค่นั้นเลย <laughs> แล้วก็เพิ่มเสาสัญญาณมาตรงหัวด้วย ต่อไปบวก damage 600บวกระยะ10ค่า up 3,000 บาท มีปืนเลเซอร์ตรงแขนมานะครับสามารถบล็อกได้แล้ว ขั้นต่อไปบวก damage 1,400อย่างเดียวนะครับ 6,000 บาท
เห็นถ้ายิงเลเซอร์นึกถึงไททันคาเมล่าร่างเก่า
จะเพิ่มเกาะมานะครับเกาะตรงแขน ขั้นต่อไปขั้น up 8,000 บาทบวก damage 1,000 ลบระยะ5จะเพิ่มไฟเข้ามานะครับไฟนี่จะเป็นการเผาแบบ
ยังต้องไม่หายกับ พี่ผลมังกรด็อกเตอร์เกียรติ
AOE นะครับ ต่อไป damage 10,000 บาท เพิ่มไม่ใช่ up 10,000 บาท damage บวก 1,800 ระยะบวก10เพิ่มอะไรเข้ามาวะ เพิ่มปืนเร็วกันข้างหลังเพิ่มปืนอะไรเนี่ยปืนอะไรวะ เขาเรียกปืนอะไรวะ ปืนเนี่ยปืนอะไรวะ อะไรเขาเรียกอะไรวะเนี่ยช่างแม่ง <laughs> ปืนไอ้ที่มันอยู่ข้างหลังอะ
เราว่าเราควรปิดสคริปต์กันก่อน
ต่อไปขนับ 15,000 บาท damage บวก 4,200 ระยะบวก 5
ไปนึงนะครับรู้สึกว่าสูตรจะเปลี่ยนไปเพราะว่าสูตรปกติคือเราต้องปิด
เพิ่มอะไรเข้ามา เพิ่มค้อน
auto skip ตั้งแต่ wave นู้นนะครับ
<coughs> มันหลุดเพราะว่า เผลอเปิด auto skip ไว้ มาเป็น auto skip ตั้งแต่ประมาณ wave 32แต่ว่าก็ไม่น่าจะแพ้นะครับ ยังไงก็ไม่แพ้
ต้องคีบแบบนี้
ไม่ตายแล้วครับเพราะว่าตัวมันตีไก่ เลือดมัน1,300,000เลยเหรอวะ <laughs> เงินไม่พอก็จะคิดไปดีกว่า
เดี๋ยวไม่พอ ดูระยะนะครับไม่รับ
สาเหตุที่ผมเอา Secret Agent มาเพราะงี้นั่นแหละ การหลุดนะใครมี Secret Agent ก็เอามาได้นะแทนตัวหนึ่งถ้าไม่รู้จะเอาตัวอะไรมา
เอาไว้กันเหนียว อ๋อตีเตอร์ก็ตีถึงอยู่ แต่ถ้าเกิดไม่เอาก็ตีถึง แต่ก็ดูไม่ปลอดภัยเท่าไหร่
<laughs>
กดขายไม่ได้ด้วยเป็นไงล่ะเกม
โอ้ ฮะ
อ้าว มีการเดินกลับ
ปกติอะ บอกไว้ก่อนว่าปกติอะมันจะไม่แพ้ต้องปิด auto skip ตอน wave 32ใช่ป่ะวะ ตอน wave 32นะทุกคนต้องปิด auto skip นะครับแล้วก็อัพไททันวางไททันอัพไททันไปเรื่อยๆวางหมออีกตัวหนึ่งนี่แล้วเราขายหมอตรงนู้น ความจริงอัพเกรดนะครับมันแมนไม่ให้วางตรงนี้นะ ไม่ต้องสนนะอัพเกรดนะมันแบบนี้ให้ขายหมอตรงนี้ หมอตรงนี้มีแล้วใช่ไหมให้มาวางตรงนี้แทนเนี่ยตรงนี้อ่ะแล้วเราก็วางคาเมล่าในวงหมอไอ้ไททันในวงหมอแล้วอัพให้ตันทุกอย่าง
ครับพอ
แล้วมันจะไปถึงประมาณ wave 50 60ได้อยู่มั้ง ก่อนที่ผมจะไปคลิปเดี๋ยวผมลองสุ่มเล่นๆให้ดู เปิดบูธด้วยอะ ไปลองสุ่มดูนะครับ โอ้โห epic โอ้ epic โอ้ legend เดี๋ยว <coughs> ขายเงิน400 บาท ขายตัวเกลือกัน1,159 บาท ไป legend อีกหนึ่งตัว คุ้มเลย โอเคนะครับแต่แบบเอ้ยเดี๋ยวมีกล่องหนึ่ง ฟุบ หาย ได้อะไรมาวะ ได้อะไรมา อ๋อได้อ๋อนี่ไงได้ firework cameraman มา โอเคคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยว อยากหากิจกรรมให้ทุกคนเล่นนะครับกล่องนี้ ใครเมนชื่อในคลิปผมคนแรกในคลิป short หรือคลิปใหญ่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ add เพื่อนไปแล้วเอากล่องให้นะครับสำหรับคนที่เมนชื่อคนแรกนะครับโอเค เพียงเท่านี้นะครับคลิป สำหรับท้ายคลิปนะครับบ๊ายบาย ไปแล้วเมนชื่อเร็วๆนะไม่ทันไม่รู้เลย <laughs>